สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลป์ศุภาแก้วใส และเพื่อนๆ กลุ่มผู้สูงอายุติดสังคม วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ 3อ 2ส ค่ะ 3อ 2ส คืออะไร 3อ 2ส เป็นหลักการดูแลสุขภาพที่ครอบคลุมทุกมิติของชีวิตประกอบไปด้วย 3อ คือ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ และ 2ส คือ งดสูบบุหรี่ งดสุรา อ1 อาหาร อาหารที่ดีช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ต้องการสารอาหารที่เหมาะสม
หลักการกินเพื่อสุขภาพของผู้สูงอายุ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ 2. เน้นโปรตีนคุณภาพสูง เช่น เนื้อปลา ไข่ เต้าหู้ และถั่ว เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ 3. กินผักและผลไม้ให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้การขับถ่ายที่ดีขึ้น 4. ลดการบริโภค หวาน มัน เค็ม เพื่อลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง 5. ดื่มน้ำสะอาดวันละ 6-8 แก้ว เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ 6. หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป อาหารหมักดอง และอาหารที่มีโซเดียมสูง
อ2คือออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่กล้ามเนื้อ และลดความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง
แนวทางการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาที หรืออย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับสภาพร่างกาย เช่น เดินเร็ว หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะ รำไทเก๊ก หรือโยคะ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกาย เต้นแอโรบิกเบาๆ หรือรำวงเพื่อความสนุกสนาน ทำงานบ้านหรือทำสวนก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีเช่นกัน
อ3นะคะ คืออารมณ์จิตใจที่ดีช่วยให้ผู้สูงอายุมีความสุข ลดความเครียดและป้องกันภาวะโรคซึมเศร้าค่ะ
การดูแลสุขภาพจิตของผู้สูงอายุ 1. เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เช่น ชมรมผู้สูงอายุ ทำงานอาสาสมัคร หรือพบปะสังสรรค์กับเพื่อน 2. ฝึกจิตใจให้สงบด้วยการนั่งสมาธิ การสวดมนต์ หรือการอ่านหนังสือ 3. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละ 6-8 ชั่วโมง 4. ใช้เวลาทำงานอดิเรกที่ชื่นชอบ เช่น การปลูกต้นไม้ ทำอาหาร วาดภาพ 5. พูดคุยและใช้เวลาร่วมกับลูกหลานและครอบครัว
ส1คือ การงดสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุมาก ควรหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือเข้าใกล้ผู้ที่สูบบุหรี่ค่ะ
ผลเสียของบุหรี่ต่อผู้สูงอายุ 1. ทำให้เกิดโรคทางเดินหายใจ เช่น โรคถุงลมโป่งพอง และโรคมะเร็ง 2. เพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด 3. ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอและฟื้นตัวจากโรคต่างๆได้ช้า
ส2คือ การงดสุรา การดื่มสุราเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุมาก ควรหลีกเลี่ยงการดื่มสุราค่ะ
ผลเสียของแอลกอฮอล์ต่อผู้สูงอายุ 1. เพิ่มความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง ไขมันพอกตับ และโรคสมองเสื่อม 2. ทำให้ร่างกายขาดน้ำ และอาจเกิดภาวะขาดสารอาหาร 3. เพิ่มโอกาสเกิดอุบัติเหตุและหกล้ม ซึ่งอาจจะทำให้กระดูกหักได้ ดิฉันและเพื่อนๆมีความปรารถนาดีอยากให้ผู้สูงอายุทุกท่านร่วมกันออกกำลังกาย จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ดิฉันกลุ่มการส่งเสริมผู้สูงอายุติดสังคม ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง การให้ความรู้เกี่ยวกับ 3อ 2ส หวังว่าการให้ความรู้ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะคะ